ครบเครื่องเรื่องไอที
นะครับกับครบเครื่องเรื่อง IT นะครับ ก็ demo นะครับตัว น้องบอทนะครับที่ จะสอนพรุ่งนี้นะครับ ในเนื้อหาของพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเราจะสอนในการสร้าง วิดีโอนะครับ การสร้างวิดีโอนะครับก็จะมี ใช้เครื่องมือนะครับของ Canva นะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของบอทน้อยนะครับในการใช้ทำเป็นเสียงนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับหลังจากที่เราสร้างเสร็จนะครับ เราก็จะมีวิธีนะครับสำหรับ การนำไปใช้งานนะครับ วิธีการที่จะนำบอทไปใช้งานต่อนะครับ หลังจากที่เรา generate นะครับแล้วก็ได้มาซึ่ง คลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาสอนในการนำ คลิปเนี่ยนะครับ เอามาใส่เป็น webhook นะครับ ภายใต้ของ GoogleSheet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กระบวนการที่จะได้รับนะครับก็จะ ทำการ แปลงนะครับนำข้อมูลทั้งหมดนะครับ เอามาใส่ไว้ในเก็บคลิปนะครับเก็บคลิปที่เราทำนะครับ เอาไว้ในชีต ครับ แล้วก็ทำการนะครับ แปลงตัว keyword นะครับ ออกไปเป็นในรูปแบบของ JSON API ยังไงต่อนะครับ พอเราแปลงเสร็จนะครับ เราก็จะนำตัว JSON นะครับ ไปทำเป็น LIFF นะ ไปทำเป็น LIFF เพื่อที่จะ นำตัว LIFF นะครับมาทำเป็นเมนู แล้วก็ส่งแทน keyword นะครับ ยังไงนะครับ ก็คือเช่นนะครับ ตอนนี้นะครับตัว keyword จะมีทั้งหมดอยู่ 8 นะครับ มี 8 keyword นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจิ้มนะครับสมมุติผมจิ้มปลานะครับปุ๊บ คลิปที่เราสร้างนะครับก็จะถูกเก็บไว้ใน ชีตนะครับแล้วก็จะแสดงตัวคลิป มาให้ผู้ใช้งานได้ดูนะครับ ทีนี้เอาต่อนะครับพิมพ์ ผู้ใช้งานก็จะสามารถเข้ามาค้นหุ่นยนต์นะครับพิมพ์หุ่นยนต์เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้หุ่นยนต์แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับสมมุติว่าถ้าเราลบนะครับ ข้อมูลในชีตออกนะครับ ลบข้อมูลในชีต เหลือเมนูอยู่ 1 2 3 4 keyword นะครับ ทีนี้เราลองมากดที่ list เมนูเราตรง LIFF นะครับ ปุ๊บนะครับ สังเกตนะครับตัวเมนูนะครับก็จะเหลือตรงตาม ในชีตของเราเลยนะครับมีทั้งหมด4อันนะครับมีปลาหุ่นยนต์คอมพิวเตอร์แล้วก็หมู3ชั้นนะครับ นี่ผมลองกดที่หมู3ชั้นปุ๊บ นี่นะฮะ นี่สมมุติว่าผมลองเพิ่มนะครับทีนี้ถ้าเราเพิ่มมาอีก ผมจะลองกรอบ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราทำหลังจากที่เราเรียนเสร็จนะครับเราก็จะเอาคลิปมาทำเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้หุ่นยนต์จะต้องเป็นเมนูสุดท้ายนะครับ นี่หุ่นยนต์มาแล้วนะครับเป็นอันสุดท้ายลองจิ้มเข้าไปปึ้ม นี่หุ่นยนต์ก็จะถูกแสดงขึ้นมานะครับ สมมุตินะครับ user อยากพิมพ์เองนะครับ แต่ดันพิมพ์ไม่ถูกนะครับสมมติว่าพิมพ์ว่าปลา อย่างนี้นะครับ เป็นปรางอย่างนี้นะครับแล้วก็กดส่ง มันก็จะขึ้นบอกว่าคลิป ไม่พบคลิปที่ค้นหานะครับก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ทำให้ user นะครับ มาใช้งานหรือว่าเอาเป็นสื่อนะครับให้เด็กๆนะครับในการเรียนการสอนเกี่ยวกับคลิป ที่เราได้ทำเป็นสื่อเป็นคลังสื่อไว้นะครับก็จะสะดวกสบายนะครับแล้วก็ง่ายนะครับต่อการรับชมนะครับนี่ นะครับก็ ถือว่าเป็นไอเดียอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการเรียนเสร็จนะครับในห้องนี้เราจะนำเอาความรู้ที่เรียนนะครับมาต่อยอดพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็พร้อมนำไปต่อยอดใช้งานได้จริงนะครับ ใครสนใจนะครับพรุ่งนี้ 1 ทุ่มนะครับมาเรียนด้วยกันนะครับกับคอร์สในการสร้างคลิปวิดีโอด้วย Canva พากย์เสียงด้วยบอทน้อย แล้วนำข้อ คลิปนะครับ ที่เราได้นะครับนำผลงานที่เราได้เนี่ยนะครับมาต่อยอด ใช้งานร่วมกับ linebot นะฮะใครสนใจพรุ่งนี้นะครับ1 ทุ่มตรงนะครับเจอกันที่ห้องซูมครบเครื่องเรื่อง IT สวัสดีครับ